ยาก่อนนะอย่าเสียชิบะเดียบะยังเป็นใครยังไงออกมาพูดจากันสิฮะเป็นใครครับ เป็นใครว่ามา เคยเป็นอย่างนี้ไหม เคยเป็นอย่างนี้ที่ไหนปะ ไม่เคยใช่ป่ะ ที่นี่ที่ได้ครั้งแรกเลยใช่ป่ะ น้ำตาไหลเลยนะเดี๋ยวจะบอกให้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองนะตะลุงนี่นะออกมาเจรจากับปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเดี๋ยวนี้ ออกมา หรือเป็นของไม่ดีหรือยังไงบอกมาอย่าเสียชมยังไง อยู่ที่เธอไม่เกี่ยวกับลุง คุณน่ะ ชีวิตชีวิตเป็นไงวะมา ที่มาหาปู่เนี่ยคืออยากดูอะไรชีวิตเป็นไง
ทำกินเจริญรุ่งเรือง
ทั้งชีวิตเลยนะใช่ป่ะทั้งชีวิตมึงแต่งงานกันคู่กันทำมาหาแดก เคยฟุ่มเฟือยอยู่พักหนึ่งใช่ไหม คือเอาง่ายว่าเละเทะตุ้มเป๊ะทำกินไม่ขึ้น
ใช่
ทั้งชีวิตคู่กัน จะบอกให้พ่อใครรู้ไหมพนมมือไว้นะ เพราะหนู กรรมหนูเยอะ มันเลยดึงเนี่ยเนี่ยดีมากสิ่งที่อยู่เมื่อกี้รู้เปล่าคือใคร พ่อปู่ พ่อปู่ฤาษีรู้เปล่า พ่อปู่ฤาษีชิบะเดียบะยะบะ พ่อปู่ฤาษีตาไฟ อืมเนี่ยแหละขอเชิญพ่อปู่ฤาษีตาไฟตำหนักขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช มองหน้าตามอง กลับไปบูชาเดี๋ยวจะบอกให้บูชายังไงแล้วกรรมที่อยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวพ่อปู่เขาจะเจรจาให้วันนี้รู้แค่นี้ไปก่อนพอมาแล้วเดี๋ยวเสียเที่ยวอยากไหว้ปู่ใช่ปะล่ะ
ใช่
คิดถึงปู่อยากไหว้ปู่มากเลยนะอยากเจอบารมีปู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่ไม่ดีอยู่ข้างในพรุ่งนี้ไม่ต้องมายุ่งหรือว่าอะไรอยากได้อะไรยังไงเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบตาคุณแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาแก้กรรมให้พรุ่งนี้แปดโมงครึ่งมาเจอที่หน้าตำหนักแค่นั้นจบ จบแค่นั้น ขึ้นมาเอาเลยเดี๋ยว น้ำตาไหลเลยอืมเสียชบเรียมายาเซเชมากายาวาเซเชมาเรียมาตาเรียมาครับครับ